เชียงใหม่วันที่ 23 มีนาคม 2568 เวลา 10.00 น.องค์การบริหารส่วนตำบลท่าเดื่อ โดยรองนายกผดุงเกียรติ ได้จัดการแข่งขันกีฬาผ้าป่าสามัคคีศิษย์เก่า เชื่อมความสัมพันธไมตรีมีนักกีฬาจากหลายหมู่บ้าน ร่วมการแข่งขัน เริ่มตั้งแต่วันที่ 21 ถึง 23 มีนาคม 2568 รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเดื่อนายผดุงเกียรติ ปู่คำ ร่วมกับผู้ใหญ่บ้านวังหลวงหมู่ 4 ตำบลท่าเดื่อ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเดื่อได้ร่วมกันจัดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลวอลเลย์บอลชายหญิง ในรายการศิษย์เก่าสัมพันธ์คืนถิ่นเพื่อเชื่อมความสมานสามัคคีและทำให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติด และเป็นกำลังสำคัญของชาติต่อไปสวัสดิ์ จันทร์เป็ง news24ลำพูนภาพข่าววรกิจมหิทธิรายงาน